ให้อยู่สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับรายการมิสเตอร์คุณกายจีจีนะฮะเราก็จะมาเล่นมินิกับคุณแม็กนะฮะถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ เมื่อกี้ ถ้ามีคำหยาบ
Go
ก็ต้องขอโทษนะฮะ ตั้งป้อมตั้งป้อม
อืม
ตั้งป้อม
อย่างแรกเราจะเตรียมปืนพก
เราต้องห้ามโชว์ปืนเฟี้ยว
ผมเป็นลูกน้องของน้องคุณพอปนะครับ ก็คือทหารนั่นแหละ
อยู่ในรูนี้กัน
แม่เป็นลูกน้องใคร
ฮะ
แม่เป็นลูกน้องใคร
เกม
โอเคนะ
อี เอ้ย
เย้มาแล้ว
แล้วแถมันอยู่ใน มันอยู่ฐาน ช่างไม่ง
ขอบคุณที่ให้ปืนกู
เอาอีกสัก มีปืนด้วย
อุ้ยปืนปืนนี้
ปืนปืนรัว เจ็ดแค่ขอแล้วกัน
เออ เอ้ยไม่
อือ อือ ดองไง
มีระเบิดมาแจกจ่าย
อี อี พี่แม็กมาเอาดิปืนเนี่ย
แม่เล่นอะไรแม่เล่นไวไฟเล่นอะไรอยู่
ไวไฟมั้ง
ไวไฟของใครชื่ออะไร
ของพอด
ชื่อจีจีป่ะ
ใช่เลย
จีจีของใคร
ไม่ใช้จีจี
ของใครเขาวะจีจี
ของพอด
คอมพอต
ของพ่อเหรอเขาปอเขาจะปอเหรอ
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ไวไฟจริง
เอ้า ฮะ
ไม่ใช่ไวไฟจริง
ก็เขาจะปอปะล่ะ
ใช่
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
ก็มาเล่นไม่ได้ไอพี่เล่นไม่ได้
ไอ้นี่
เฮ้ย
พี่เชื่อม
มัน
พอด
ต่ออ่ะ
ปืนกลที่พอดชอบอ่ะมันมา
ไอ้พอ
มันไอ้นี่มันพอดไม่ได้เปิดเน็ต
อ่าแล้วมอสเล่นได้ไง อ๋อมันมีแต่สัญญาณเฉยๆไม่มีเน็ตเหรอ
ใช่
ขี้โม
อ๋อไม่ปล่อยใช่ป่ะ
ขอดีปืนนั้นน่ะโอ้
ไม่
ก็ไม่บอก
มีด้วยเหรอ
เมื่อกี้ที่พอใช้อ่ะ พอเก็บกระสุนไป
เอาไม่บอก
สีแม่ สีแม่อือ วัด
เนี่ย
เดี๋ยวสิ
โอ้ เกือบตายแล้วใกล้ตายแล้วเอีย ดันด้องสองตัวเนี่ย หลายตัวเลยมั้ง
เอาแล้วไง
โอ้ย เริ่มตอนไหนวะไม่ได้ดูอือ เพื่อนบายนะเพื่อน เออ เอาปืนกูมาอี
ผมเป็นนักแม่นนะ เรามั้ง เดี๋ยวมานะอ้าล่วง
เออทำเพื่อนกูเอา ยิงไม่โดนสักนัดเลยบอกตรงๆ
กระสุนนั่น
ไปเอาเลยไป
อะไร เจอแล้ว
ปืนพี เหมือนมันตายยากไงไม่รู้อะ
ใช่
ใกล้ตายยัง
ยังเลือดเต็ม
ขอนะเว้ย
พัด ทางนี้มีที่ มีที่คุ้มกันด้วย
จริงอะ
เนี่ยมีหินอยู่เนี่ย
แต่ว่ามันจ้างให้มันก็ยิงทะลุได้
หมอก็หมอบสิ
ได้มา
ก็คือนั่งอ่ะ
โอ้ฐานใหม่แล้ว
ข้างบน
อือหือ โอ้
เออเป็นเหมือนกัน ไปที่ไหน ว่าเฮ้ยมันไม่เห็นเราเมื่อกี้ ดีว่ะที่นี่แหละเป็นที่เหมาะ
มาเห็นแล้วลูกซองมาด้วย
เอาของดีมาอีก
อี เย็ดแค่ลูกซอง
ทะลุ
เก็บไงวะ เก็บไงวะ ลูกซอง
<laughs>
แรงที่สุดเอ้ยไม่ใช่ดิมีดแรงสุด อยากให้มีมีดออกมาวะ
ปืนโปรดพัดอ่ะ
ลูกซองยัง ขาข้างในอ้าวหายไปแล้ว
เอ้าปืนทะลุ
เฮ้ยทำไมปืนทะลุวะ
เฮ้ยบอม
อุ้ยบอมเอีย
เอา เออ หนูไปแล้วนะ
ทำไมพี่แม็กยอมทิ้งพอด ตัวพอดก็ทะลุอ่ะ
ไปด้วย
ไปคนเดียวเลยไปอี
เย้ ทำอะไรเลวร้ายเหรอ
เฮ้ยให้ตายแล้วเพื่อน
วัดไปไหนเนี่ย
อี
ข้างล่างเหรอ
อีโอ้โห เลือดเหลือนิดเดียวอีสัตว์
ไปรถ เฮ้ยไปเพิ่มเลือดก่อนพัดไป เร็ว
จับปืน หนีแป๊บ ลูกซองขอ
เดี๋ยวเก็บไปให้
โอ้โหไม่ใจเลยเหรอ
พัดมาเอาเร็วเร็ว
หนีอยู่เนี่ยตามเป็นขบวนเลยพอได้แล้วลูกซองไหมโอ้ยลูกซองหาย เจอแล้วลูกซอง
ปืนปลดพี่แล้วนะปืนเนี้ย
อีสัตว์อย่ามายิงแถวนี้อี พี่แม็กแข่งพอดเปล่าพอดอยู่ใต้ดิน อ้าช่วยพอดด้วยค้าง ค้างอยู่ใต้ดิน
อืม
ไม่ได้
อีฮานี่
ก็อยู่ตรงนี้ดีกว่าไหมเนี่ย อี
แล้วมึงจะยิง
ก็เกลียนเว้ย
ขึ้นไป เออ
มึงยี่ อีเล่นต่อ
เหี้ย อ
ขอจบรายีการเพียงเท่านี้นะคะ